ประวัติบ้านแท่น บ้านแท่นเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก มีพระแท่นบัลลังก์และศาลปู่ตาเป็นที่สักการะของชาวบ้าน บ้านแท่นมีสภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นที่ราบสูง อำเภอบ้านแท่นได้ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำพรมและลุ่มน้ำเซิน บ้านแท่นได้ตั้งที่อยู่อาศัยของผู้คนหลายยุคหลายสมัย บ้านแท่นได้เปลี่ยนจากอดีตไปมาก ป่าไม้ถูกตัดเพื่อตั้งที่อยู่อาศัยของผู้คนและทำไร่ทำนา อย่างไรก็ตามปัจจุบันก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์ จากการสัมภาษณ์ได้กล่าวไว้ว่า
เอาประวัติบ้านแท่นตี
ค่ะ
ครับประวัติบ้านแท่นก็ก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นไม้ใหญ่รุ่นมาครับมันก็มีแต่สมัยนั้นปูนมาเป็นที่รักที่ตั้งมาก่อนหมู่ แล้วก็มีมาสมัยนั้นก็มีกำนันตอง กำนันตองก็มีกำนันอินที่เป็นสิ้นสุดเวลาลง บาดที่นี่ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ยังมาเขาเวลาหกสิบปีมันยังตั้งกำนันบ่ได้ แล้วนี่คือประวัติของบ้านแท่นและประวัติหลวงปู่พระแท่นนั่นเป็นคนเขมรมาตั้งแต่ตั้งแต่ได้น้อยแต่อายุ สิบหกปี สิบหกปีมาตั้งระบบประธานเป็นมีแต่หงบักขามกับอันต้นนางกระแปนี่ไปของชาวบ้านเขานั่นก็มีทั้งหมดสามชุมชน แทนนั่นเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ในเขตระหว่างร้อยติดต่อ อ่าขอนแก่นทั้งที่ตะวันออกของขอนแก่น ขอนแก่นมันแท่น ครับระยะทางหกสิบห้ากิโล ครับนับนับไม่ไม่หกสิบห้ากิโลถ้านับเก้าก็เป็นห้าสิบเจ็ดกิโล รอยต่อระหว่างทั้งตะวันตกไม่ได้เป็น บ้านแท่นผู้เขียว แทนนั่นก็มีที่สักการะบูชาเลยขึ้นหนึ่งคือปู่ตา ครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวระหว่างสองบ้านบ้านแท่นกับบ้านสว่างเคยใส่รวมกันมา ปราดบ้านแท่นนั่นก็ที่มีอยู่ สองคน ครับมีนายสุนทรผานาค ด้านวัฒนธรรมหรือว่าผู้นำกล่าวต่างๆอ่าแล้วกับคนที่สองคืออ่าพ่อประมวลชำนาญพล ครับเป็นปราชญ์ด้านจักสาน ครับเป็นจอกเป็นไซเป็นสวิงอันนี้คือด้านปราชญ์ชาวบ้านมีแค่สองคน
ค่ะแล้วประเพณีประจำ
ครับ
ประจำบ้านเราแล้วก็
อ่าครับ ประเพณีครับประเพณีบ้านของพวกเขาเนี่ยเนาะครับเนาะมันก็ที่มีอยู่ที่เป็นบุญของกีเจดีย์ข้าวเปลือก อ่าก็มีตอนนั้นแล้วก็มีบุญที่ตามมาก็คือบุญยอดห้วย ที่เขาก็ยึดถือกันมาตามแต่พ่อแต่แม่เขาเพณีนี้มีเท่านั้นแล้วก็เป็นที่ เป็นจังยกตัวอย่างจัง หลวงปู่แทนเขานี่กับมันขึ้นของทั้งวัฒนธรรมโลกคือเพิ่นมีโครงการให้ทุกปีครับทุกวันที่สิบห้าของเดือนห้านั่นเป็นงานฉลองครับฉลองหรือว่าให้เห็นความสำคัญของผู้แทน
ภูมิปัญญา สารแห ทำจากสารเครื่องไม้เครื่องมือหากิน พวกสารข้องสารกระบุงสาร กระติบข้าวเนี่ยเยอะแยะพวกนี้จะเป็นกันแทบทุกคนอีกส่วนหนึ่งก็จะมีภูมิปัญญาเก่งก็มีจะมีวงกลองยาว
ตาใช้อันใช้ตัวนี้เฮ็ดจังไดจ้า
ใส่ตัวนี้ก็เขาเริ่มแรกเขาก็ต้องไปหาตัดไม้มาซะก่อน
จ้า
ตัดไม้ไปแล้วเขาก็เขียนเขาจะเอาสามป้องสี่ป้องเขาก็ว่าไปที่เอาน้อยเอาใหญ่
อ่า
ถ้าเอาน้อยเขาเอาสามป้องถ้าเอาใหญ่เขาเอาสี่ป้องขึ้นที่แรกเขาต้องขึ้นแปดสิบ เขาเขาขึ้นแปดสิบปั๊บมันนี่มันใหญ่ไปหนาเนี่ยมันใหญ่ไปหนาเขาก็ต้องแซมมันปะ แซมแล้วเขาก็ต้องเราต่อไว้ เออมาเป็นไซมาปั๊บเขาก็ เฮ็ดมาเป็นระดับระดับมาเขาก็ ให้มันสวยมันใหญ่มาพอมันนี่เขาก็มาใส่โขง มาใส่โขงปั๊บ ตัวนี้ตัวตัวตัวกลางนี่ตัวนี้เขาต้องให้มันปุ้งเนี่ยอ่าให้มันปุ้งมาปั๊บเขาก็ใส่แล้ว ใส่แล้วเขาก็ค่อยมาเอามามามาขึ้นปากมัน ขึ้นปากเขาก็ช่วยมาจังซี่ล่ะตามทางเห็นนี่ครับ อ่า อันจะสิดีบ่ดีแต่ว่าไก่เฮ็ดจังซี่ล่ะ พอเฮ็ดได้แล้วปั๊บ
เป็นปลา
เออ
ปลาตัวนี้คือจังไดตา
ตัวนี้เขาก็ต้องมาสารงาอีก เขาต้องมาสารงามาใส่งามันสิมีถ้าเขาใส่เขาจะใส่แบบนี้ ป่าลงนี่มันก็สิเข้านี่เห็นปะ
ค่ะ
ป่าขึ้นมันสิขึ้นนี้แต่ว่าปิดปากให้แน่น ถ้าปิดปากบ่แน่นมันสิออกถ้าถ้าปลาลาย
จ้ะ ขอบคุณตาที่ให้ความรู้หลายเรื่องไซ
เออ เออครับดีครับ